โซเชียลระอุ ส่องความคิดเห็นชาวเน็ตในIG ตงตงหลังลือเลิกเบส เป็นคู่รักที่ถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์อย่างมากในตอนนี้ระหว่าง ตงตงกฤษกรกนกธรและ เบสรักวนีคำสิงห์ที่มีหลายเรื่องราวทำให้ชาวเน็ตโยงว่าคู่นี้แหละเลิกกันแล้ว ในขณะที่สาวเบสเคลื่อนไหวโพสต์ภาพต่างๆหนุ่มตงตงก็ไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆ โพสต์ล่าสุดของหนุ่มตงตงคือวันที่ 8 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงประเด็นความรักครั้งนี้จำนวนมาก ทั้งบอกว่า พี่ไม่รู้เกิดไรนะน้องตงตงแต่ความรักน้องน่ารักมากเสียดายนะ ถ้าปรับมาคุยกันได้ลองดูนะคะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นไปตามผู้ไม่ปรารถนาดีต้องการสงสารผู้ยอทุ่มเททุกอย่าง ขอให้เป็นแค่ข่าวลือนะคะ เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ภาวนาอย่างเดียวว่าการเลิกกันครั้งนี้จะไม่มีเรื่องการนอกใจมาเกี่ยวข้องเพราะสังคมไทยรับข้อนี้ไม่ได้ และถ้าทำงานในระดับอินเตอร์จะถูกแบนทันทีเพราะถือว่าไม่สามารถเป็นตาวอย่างได้ถ้าเป็นข้อนี้ถือว่าพี่ฆ่าตัวเองและอนาคตในวงการของตัวเองชัดๆภาวนาอย่าให้เป็นข้อนี้นะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนทำไมคนไทยชอบไปเผือกเรื่องของเขากันจังนี่อ่านเม้นว่าจะไม่พิมพ์ละนะ บางเม้นเหมือนไปเป็นเจ้าชีวัตเขารู้ดีไปหมดทุกอย่างตัดใจแทนพวกเขาว่าพวกเขาเป็นแบบนู้นแบบนี้ ให้พวกเขาจัดการกันเองถอดอย่าไปคิดแทนพวกเขาเลยมันเป็นเรื่องของคนสองคนครับผมมมม ตรงตรงอย่าทิ้งเบสไปไหนนะจับมือกันไว้เบสรักตรงตรงมากนะสงสารเบส ตรงตรงทำงานก่อนนะลูกมีเงินแล้วค่อยหาแฟนน่ารักรักแต่งตัวเรียบเรียบแต่ต้องเอาคนนอการน่าจะได้ไม่มีคนจับเต้ อามองอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ลืมลืมลืมอย่าไปคิดมากยังมีคนให้กำลังใจอีกเยอะสู้สู้ คิดแต่แรกแล้วของที่เขาให้ทั้งหมดเอาไปคืนเขาด้วยนะคะจะได้ไม่ขึ้นชื่อว่า ลูกชายแม่แม่ทำไมปล่อยมือน้องง่ายง่ายแบบนี้คะไหนสัญญาจะไม่หล่อยมือกันไงคะน้องลบทุกอย่างหมดแล้วลูกชายกลับมาทำความเข้าใจกับน้องให้เข้าใจนะผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะจะปล่อยมือไปแบบนี้เลย ตรงๆควรได้แฟนที่ดีกว่านี้อดีตคืออดีตอนาคตค่อยหาใหม่